มาทวนเกร็ดวันก่อนนะ มาทวนเกร็ดวันก่อน โอ้เหนื่อยโหด เหนื่อยชุดชุด เออ เอาไหมมานั่น เฮ้อ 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 หาเหงื่อหาเหงื่อฮะดู มาแป๊บเดียวได้แล้ว เฮ้อ <laughs>
ตัวเองนั่นล่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วิตามินนั่นล่ะ
ให้หมุนขึ้นมานี่ ให้หมุนขึ้นมา หาร้าน ของดีๆเป้ เฮ้ย ทางลงเนินปีศาจนะ เราลองดันขึ้นดูฮะ ได้ไม่ได้ มาดูฮะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ เรามาลองดันดูฮะทางลงเนินปีศาจ ชันเลย เพราะว่าไม่ฮ้อนดันที่จีลองดันน่ะ แต่ว่าถ้าไม่เปียกแล้วว่ายังหลุ่นนะใช่ไหม เปียก เปียกฮะเปียก มาฮะรอบสองฮะ เนินนี้ไม่มีใครเคยดันขึ้นนะ มาลองดูฮะลองแบบทางชื้นนะถ้าทางแห้งผมว่ามีลุ้นฮะห้าสิบห้าสิบ แต่ทางชื้นแบบนี้ น่าปิดประตูเลยฮะ เอาฮะ นะฮะปิดประตูตายเลย ไม่ไปเลยฮะ ไม่ไปเลยเพราะว่ามันมันเอียงอยู่แล้วฮะ <laughs> เสือกนักจริงอย่างเรกระดำวู้ฮู้ จังเรขึ้นได้ผมก็จำเป็นต้องขึ้นแหละแหละทีนี้ เสือกหญิงหยาด วู้ฮู้ ขึ้นได้เลยนะขึ้นตรงนั้นนะ
นี่สรุปว่าเขาบวชมาแล้วหมด ก็ใช่
แลดาวกันเลยแลเดือนกันเลย
อืม
ถ้าเห็นกระบวนเลย